จากวัดใหม่เพชรรัตน์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เพื่อที่จะได้มาดูรอยพระบาทซึ่งอาจารย์วรุณีเป็นน้องสาวของอาจารย์นฤมลว่านเครือที่อยู่เชียงใหม่ได้แนะนำไว้ว่า จะอยู่ทางเมืองกาญจนบุรีนี่มีรอยพระบาทอยู่ที่บริเวณเนินเขาแห่งนี้เนี่ย ซึ่งอยู่ในมีการตั้งเป็นสำนักสงฆ์ไว้กำลังมีการก่อสร้าง อะไรอยู่นี่เราเพิ่งเดินทางมาถึงในเวลาประมาณบ่าย 4 โมงกว่า ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ในวันอาทิตย์นี้หลังจากหล่อพระแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ว่าเขามี รอยพระบาทยังไงกัน ทางวัดกำลังสร้างมณฑป อาจจะเป็นที่ประดิษฐานพระรูปหรือไงเนี่ยนะ กำลังสร้างก็สวยงามดี เป็นลายปูนปั้น มันเขาบอกว่าโยมเขาบอกว่ารอยพระบาทอยู่ด้านโน้นเหรอ
เพราะว่าเนี่ยต้นโพเนี่ยครับ
ต้นโพนี่เหรอ ไหนตรงนี้เหรอนี่เหรอ
ครับตรงช่องนั้น ขึ้นไปแล้วผมไม่เจอเหมือนกัน
เหรอ
ช่องที่มองเห็นนะ
อ๋อ
ช่องต้นโพนะครับก็มาอยู่ช่องนี้
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันทีเดี๋ยวรอไปข้างใน
มาให้ช่วยทำอะไรคะ
เมื่อกี้เนี่ยตามแล้วติดพัน มีอาจารย์นี่คือคุณวารุณี น้องสาวของอาจารย์นฤมลแล้วก็อีกคนก็ชื่อคุณรัตนา นี่ก็ มาช่วยนำรอยพระบาทอยู่ตรงด้านโน้นที่ก่อกำแพงไว้รอบเหรอ
อยู่บนก้อนหิน
บนก้อนหินนี้นะ
ค่ะ เป็นรอยใหญ่
เป็นรอยใหญ่เลย นี่อาจารย์วารุณีก็นำมาเนี่ย แล้วก็รอยพระบาทที่เขา นี่จะสร้างอะไรล่ะตรงนี้จะสร้างอะไร
ที่วางแม่พระธรณี
อ๋อวางแค่แม่พระธรณีอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูรอยพระบาทกันเดี๋ยวจัดบายสีก่อน โยกก็มีอีกแห่งนึงกัน ที่เขาจะให้ไปเนี่ยวันนี้ นึกว่าไปใส่โยกด้วย
ค่ะพี่เหมือนพี่รู้เปล่าว่าพี่ขับรถได้ปีเดียวเองอะ
วันนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูจังหวะ
จ้าจ้าวันไหนจะดีกว่านี้ค่ะ วันไหนจะดีกว่านี้พี่
เสยโยกหรือศรีสวัสดิ์คะ
ไซโยก
เสยโยก
จากไซโยกแล้วจะไปห้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยว สำรวจเส้นทางเดิน ให้ไปดูคล้ายๆเหมือนรอยพระบาท
เพื่อขึ้นพระบาท
เนี่ย คล้ายๆนะ เนี่ยนี่กับคล้ายๆเหมือน ฮะ
ไปทางนู้นก็ได้เหรอมีบันไดพาดใช่ไหม
ด้านโน้นมีบันไดข้าง
อ๋อ
กำลังสำรวจพระบาทอยู่
ไม่ต้องพากก็ได้นะ
เสือ หาดินเสือ นะที่จะโพสนะว่า
โอ้โยมขึ้นยากหน่อยนะ
ต้องซื้อคอไหม
ผมขึ้นมันไม่ยากนะครับ อ๋ออยู่นี่เหรอ
มาส่งมาให้ส่งมาให้มา
โยบาตรงนี้ดีกว่า มันไม่ชัดเจนคือรอยแบบคล้ายๆว่า ดูไม่ออกว่าเป็นรอยพระบาท เนี่ยตรงนี้นะพี่ว่ามันคล้ายเลยเป็นรอยเท้าเลย
คนที่ถ่ายรูปนี่ก็คุณ
นี่นะเนี่ย
แพรว กับเพื่อนได้ขับรถเก๋ง
เห็นไหม
ออกมาจากวัดใหม่เพชรรัตน์ตามมาด้วยกัน
เนี่ยดูออกเป็นรอยเท้าหน่อย พื้นไม่เรียบ
ตอนพระอาจารย์ท่านเอาหินก้อนนั้นขึ้นไป
อะไรนะ
มีหินก้อนนั้นก้อนที่เป็นแบบรอยโป้
อะไรนะ
หินก้อนขึ้นไปด้วย ที่นั่นแหละ ก้อนนั้นนะคะ
ไปอ่ะ ก้อนนั้นน่ะโน้นเหรอ
ตอนที่
ก้อนให้ยมนั่นเลยค่ะ
เราบอกว่า
เจ้าวาดท่านเจอครั้งแรกมัน
ก้อน หิน
ก้อนหินก้อน
มีดินถมอยู่ในรอยพระบาท
ก็เดิมมันก้อนหินอยู่บนตรงนี้ใช่ไหม
มองเห็นเป็นรอยเท้าชัดเจนตอนนี้ก็เอาดิน ขุดออกขึ้นมาหมดก็เลยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ทีนี้พระอาจารย์ท่านก็ งัดรอยพระบาทขึ้น
งัดขึ้นไปแล้วก็
งัดนิ้วเท้าขึ้นไป ไปจุดหลวงพ่อเมืองไทย
ตอนแรกครับก็เป็นรอยดินอย่างนั้นเลย
เป็นรอยดินถ้าเป็นรอยดินจะเห็นชัดว่าเป็นรอยพระบาท ท่านก็เลย
อ๋อ
สงสัย ที่ว่าพอคนอื่นมาแล้วเขาบอกไม่ได้เคารพไม่ได้อะไรทำไมปัสสาวะตรงนี้หน้าท่านพูดอะไร
เอางั้นเหรอตรงนู้นเหรอ
ค่ะแบบไม่ทราบอ่ะ
เออ
คือคนรถเข้ามาในนี้เพื่อจะมาจอดรถ
อืม
ก็มาปัสสาวะแล้วก็กลับไปก็ต้องมีอาการปวดท้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ท่านก็เลยกลับมาวัดมาหาพระอาจารย์
อ๋อมาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟังท่านก็เลยบอกว่าแล้วไปฉี่ที่ตรงไหน
นี่ก็คุณรัตนากำลังเล่าให้ฟังเป็นน้องสาวอาจารย์นฤมลเหมือนกัน
ทุกคนมาก็มาตรงนี้แล้วแบบมา มีอะไรที่ ท่านก็เลยบอกว่าอ๋อ
อาจจะมาฉี่ทดสอบมั้ง
ค่ะ คือ ก็เลยท่านก็เลยบอกขึ้นมาปีนดูว่าตรงนี้มีอะไรก็เลยขออนุญาต
อ๋อตอนแรกเรามีใบไม้ปกคลุมมีต้นไม้ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ค่ะ แล้วท่านก็ถอนหญ้าถอนเป็นรอยดินเรียกว่าเป็นรอยพระบาท
อ๋อตอนแรกมีดินทับอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ท่านก็เลยบอกอ๋อตรงนี้
นี่เวลานี้ท่านเอาดินเอาอะไรออกไปก็จะไปเห็นลึกข้างใน
เอาออก เอาออก
อ๋อ แต่จริงๆหลวงพี่ดูข้างๆนี่ก็ยังมีเนี่ยอย่างรอยนี้ตรงเนี้ยเนี่ยคล้ายรอยเท้าเลย ตรงเนี้ยนะ
จ้ะ
ตรงเนี้ยจะเป็นรอยเท้า ที่คุณจะเอามาก็ไม่เป็นไร
นะ
มี โอ้โห
น้ำนี้นะ
เนี่ยเขาไม่ต้องการให้อะไรเนี่ยมันคนเราก็มันก็เชื่อยากเหมือนกันนะสมัยนี้นะ แต่ว่าคนถึงไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์เลยนะต้น บัญชี เดี๋ยวเราเสียงอธิษฐานก็ได้
ค่ะ
ไม้ว่า
หนังยางไหม หนังยาง มาหนังยางมา
ผมไปเอาพลิกแป๊บนึงนี้มา
ได้ไม้ เออ
ที่นิ้วมือนี้เราจะไม่ขยับไปไหนเลยเราก็จะขยับเฉพาะนิ้วของตัวเองข้างซ้ายข้างเดียวเท่าเดิมแล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราอธิษฐานให้สั้นหรือยาวถ้าเป็นพระบาท ถ้าไม่ใช่ก็ให้เท่าเดิมนะ อธิษฐานสองครั้ง ให้ถ้าเป็นของจริงก็ให้ยาว หรือให้สั้นก่อนก็แล้วแต่สองครั้งถ้าไม่ใช่ก็ให้เท่าเดิมมันแหละ มันก็ไม่ใช่ก็อย่าเสียน้ำใจกำลังใจ <laughs> เราไหว้ไปก่อนไหว้พระเจ้าก็ไม่ผิดหรอก <laughs> เราไม่ได้ไปให้ไหว้อิฐไหว้ปูนอะไร แต่ก่อนอื่นเราก็เดี๋ยวอัญเชิญเทวดาอารักษณตามประเพณี
นี่บายสีนี่เป็นที่คุณรัตนากับคุณวรุณีเขาเตรียมเอาไว้แล้วโดยเราไม่ทราบว่าจัดมาให้พร้อมความจริงเราก็เตรียมมาเหมือนกันเพชรช่วยทำให้2 ชุด
อุกาสา ภวาระเย ทักตัง สัพพังอปราทัง ธรรมะ เอ อุกาสา ธรรม ดวงไฟลอย
ลอยมาจากเขานู่นนะ
เป็นดวงแก้ว
ค่ะ
ชาวบ้านเขาเห็นนะ
ชาวบ้านเห็น
เขาเห็นใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าอธิษฐานที่สาธุ พระเจ้าพระราชาพระสมเด็จ เจ้าทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เกิดมาสาธุสาธุบัณฑิตเจ้าทั้งหลายขอ เสียงไทยว่าถ้าเป็นรอยพระบาทที่อยู่ปรากฏด้านหน้าที่เป็นรอยใหญ่นี้ หากว่าเป็นรอยพระบาท ที่เป็นความเป็นจริงก็ให้ยาวนักการบัดเดี๋ยวนี้เธอ ตั้งจิตให้ดีนะ ถ้าไม่ใช่ขอให้เท่าเดิมนะถ้าใช่ขอให้ยาวไปนะ
ไม่รู้ยาวแล้ว
ยาวป่ะ
ไม่รู้ตรงหนังยางยาว
ฮะ
ยาว
ยาว
ยาวครับ
ยาวไปแล้วเหรอ
ยาวค่ะ
ยาวครับ ยาวไปข้อ
นี่เราไม่อธิษฐานนะทีนี้นะ นี่เราไม่ขยับมือนี้ดูให้ดีมือนี้นี่มันจะอยู่กับที่ นี่เราไม่อธิษฐานนะ นี่เราไม่อธิษฐาน ไม่อธิษฐานมันก็เท่ายางเดิมใช่ไหม นี่นะไม่ถึงอยู่ดีนะเอื้อมยังไงก็ไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
เอาทีนี้ให้สั้นละถ้าใช่อีกทีขอให้สั้นนะเราทำเฉพาะรอยใหญ่เนี่ย ถ้าที่อยู่เบื้องหน้านี่เป็นรอยเป็นรอยใหญ่แค่เป็นรอยสั้นนะครับ นี่เราขยับมือเดียวนะข้างเดียวนะ ตั้งจิตให้ดีนะ ขอบารมีท่านช่วย เอาละ ทีนี้ ถ้าใช่ขอให้สั้นนะ ถึงไหม
ดูครับ
สั้นค่ะ
ช่วยกันดูแล้ว
สั้นกว่าแต่ยาว
อันนี้ไม่ขยับเลยมือนี้
ค่ะ
ชัดเจน
ไม่ถึง
อันนี้ชัดเลยค่ะ
ชัดเจน
นะ โอ้สั้นเยอะมากเลยเนี่ยกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่ถึง
ชัดเจนมากจริงแค่นั้น
<laughs> อันนี้เราไม่ขยับมือนี้นะนี่ดูให้ดีนะ ดูให้ดี นี่นะ
จ้ะ
อันนี้เนี่ย มือนี้นะ เอาลงกลาง ดูให้ดีนะ
จ้ะ
ทีนี้ไม่อธิษฐานนะ ดูไม่อธิษฐานนะนี่ดูที่ไม่ขยับมือข้างนี้เลยนะ นี่ไม่อธิษฐานนะ
เท่าเดิม
เห็นไหม ไม่ขยับมือข้างเดียวเองเห็นไหม เอานะ เหมือนกันแล้วเป็นรอยพระบาทด้วยไหม ก็เห็นเป็นรอยไม่เท่ากัน แต่เป็นวีระเนี่ยเจอครั้งแรกจริงๆก็คงจะเห็นเป็นรอยดิน เป็นรอยดินใช่ เป็นรอยดินอยู่ทีนี้ก็ล้างดินออกไปจริงๆอ่ะ แต่เดิมจริงๆอ่ะถ้ารักษาแบบนี้แต่ว่าอยากจะรู้ไงต้องขุดดินออกไปเนี่ยลักษณะที่ไปเจอมาหลายแห่งอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
พอขุดไปมันก็เสียรูปทรงไปเลย ไปเจอว่าเปล่าคนอื่นก็มาดูไอ้พื้นนี้ไม่น่าจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เห็นไหม ลำบากเหมือนกันอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคนก็บอกไอ้พื้นเนี่ยจริงๆอ่ะพื้นเท้าเนี่ยมันก็ต้องเรียบใช่ไหมล่ะน่ะมันจะมาหินสองก้อนขวางอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็ยากเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นธรรมชาติจะถอดกันไปยังไงเราก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าโดยมากที่ไปพระบาทแต่ละแห่ง ส่วนใหญ่ไปถามแล้วเกือบ 100% เลยที่ว่าเขาจะต้องเห็นดวงไฟขึ้นในเวลาวันพระวันโกนเนี่ย จะลอยในเวลากลางคืนเนี่ย อันนี้มันจะเหมือนตรงกันกับทุกแห่งเลย เป็นเรื่องแปลกอย่างที่นี่ที่เราจะสืบสาวเราเรื่องเป็นข้ออ้างได้ แล้วก็การ ไอ้เรื่องธรรมชาติมันก็แปรปรวนเนี่ยถ้าเราดูตามวิทยาศาสตร์แล้วมันก็ยากเหมือนกันแต่นี่เรามาอธิษฐานนี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันนั่งแหกตาอะไรกันนะเพราะว่าวัดจริงๆมันก็เท่าเดิมมันนะ คือเราจะวัดยังไงก็ให้เท่าเดิม ว่ารอยเท้าเรารอยนิ้วเราก็มือเราก็แค่นี้นะ นี่คือไม่ได้อธิษฐาน ทีนี้ที่เราอธิษฐานหมายถึงว่าเราขอให้บารมีท่าน ช่วยนะ เราจะได้มั่นใจว่าเสี่ยงอย่างเงี้ยมันก็เป็นรูปธรรมหน่อย <laughs> โตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นละ5 โมงเย็นกว่าก็อากาศกำลังสบายไม่ร้อนนะยอดหินเนี่ยรอยพระบาทที่อยู่บนยอดเขาหินแหลมแบบนี้นะ <coughs> ที่ไปเจอมาเนี่ยมันไม่ใช่เจอแค่ที่นี่แห่งนี้แห่งเดียว ไปเจอที่อื่นมาหลายแห่ง ที่ทองผาภูมิที่บนยอดเขาไปเนี่ย แล้วก็ที่ วัดถ้ำสุขสวัสดิ์สุขสวรรค์ สุขเกษมอะไรเนี่ยอยู่ไปทางเถินลำปาง ก็อยู่บนยอดเหมือนกัน หลายแห่งที่สุราษฎร์ใต้ เวลานี้เนี่ยไปสำรวจพระบาทประมาณ180แห่งนะ จากเดิมที่เรารู้จักสลับมีแห่งเดียวนะ ต่อปีมาเนี่ยนี่ปีนี้ถึงจะรีบจะปิดบัญชีแล้วเพราะว่า <coughs> คิดว่าจะถึง500คิดว่าจะถึง500แห่งเนี่ยมันก็ต้องมา ให้คนมันค้าง ก็เวลานี้พระธาตุประมาณ600กว่าแห่ง ที่ได้เข้าบัญชีไว้ เพราะว่าสวยดีแต่คือเป็นรูปรอยเท้า รอยอื่นดูแล้วก็ไม่ค่อย ที่ดูนะ ก็
ทีนี้ว่ามี
ประธาน
กงจักรมา
ประธานที่มัน
ในนี้มี ต้นไอ้ต้นเรื่องเขาจะเอาภาพเข้าไปดู เขาทำภาพเข้าไป ไอ้รอยที่ ไปเท่าที่ไปมาทั่วหมดเนี่ย480นี่ถือว่าเป็นรอยอันดับหนึ่ง ที่สวยแล้วก็เป็นรอยไม่ใช่รอยเก่าเมื่อเป็นพันพันปีที่เป็นรอยปัจจุบันนี้ว่า ท่านประธานมาให้เป็นรอยอยู่บนดินนะ ดินเนี่ยเป็นดินที่อยู่บนจอมปลวกมีต้นไม้ขึ้นประมาณ 3-4 ต้น แล้วก็ก่อนที่เขาจะเห็นเนี่ย เมื่อปลายปี46เนี่ยเขาเห็นดวงเป็นลำแสงลงมาก่อน เป็นเท่ากับถังน้ำมัน200 ลิตรเป็นลำใหญ่ แล้วต้นรุ่งเช้าขึ้นเข้าไปถึงจะได้ไปเห็นเป็นรอยเท้า รอยพบครั้งแรกจริงเป็นเห็นกงจักรธรรมจักรอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มีรอยก้อนหอยอยู่ที่ส้นแล้วก็รอยก้อนหอยอยู่ตรงข้างนี้รอยสวยงามที่ชาวบ้าน เข้ามาถึงการก็ แล้วก็มาดูตัวนี้ก็เป็นรอย ทีนี้ถ้าจำเนียนไปที่นี้บอกว่าอยู่ดีๆก็มีไอ้เป็นกงจักรในโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนั้นน่ะเดินไป บอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดู ก็เพิ่งเอารูปมาให้ดูเนี่ยเป็นรูปล่าสุด ยับเหมือนกัน
ก่อนอย่างนี้
นะ
ก่อนอย่างนี้
เนี่ยเขาบอกว่ามีกงจักรขึ้นมาเองผุดขึ้นมาอยู่ที่ ส้นพระบาท ก็แปลกเหมือนกันที่เรารู้ยอดแล้วพระธาตุเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะได้ปิดงานเราก็จะได้พักสักทีไม่ต้องเดินทางไปไหนให้มันเหนื่อย นี่มันก็โอ้โหไม่จบสักทีเนี่ยเดี๋ยวเจอนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันก็ย้อนไปย้อนมาคือ เมืองกาญนี่เราก็ย้อนมาตั้ง3 เที่ยวแล้ว เนี่ยเที่ยวที่3แล้วในการ สำรวจพระบาท ทีนี้มันเจออีกแล้วเราก็ท้อดิ มันแบบต้องมาอย่างเงี้ยนะ นี่แบบไม่ใช่ท้อเพราะโยมอะไรมันท้อเพราะว่าเราเนี่ย เนี่ยรู้ข้อมูลทั้งหมดไม่ก็ดีเรามาถึงก็จะเพิ่มเดียวให้เสร็จไปไอ้นี่เอารู้ทีละแห่งเลยเราก็ต้องย้อนไปย้อนมาอยู่เนี่ย เนี่ยย้อนไปจนท่านยศเดชที่อยู่พระบาทเขาน้อยตายแล้วเนี่ย ไม่ได้เจอแล้วเนี่ยพวกกัน
นางปก
ไปนั่งปกใช่ไหม
ค่ะนางปกด้วย
นั่งปกแล้วก็ลุกขึ้นมาก็หายล้มหายหลังพึ่งไปเลย
ดังเลยอ่ะ
นี่ ดังเลยใช่ไหม
ดังเลยอ่ะ
รุ่นนั้นดังเลย
นี่ดัง
นี่ก็เลยว่าจะตอนแรกก็ว่าจะ เข้าไปศพไปไหว้ศพก็มันไปไม่ได้เนี่ยมันมานี่แล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไปแล้วก็คงไม่ได้ไปไหว้ ใช่ไหมเพราะเส้นทางมันอย่างนี้เราย้อนไปย้อนมาก็ไม่ได้ มันก็ยาก แล้วโยมบ้านพักอยู่ที่ไหนเมืองกาญใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ต้อง
ได้ได้นะ ทางบุญ
นี่ก็เป็นบ้านพักของคุณวารุณีกับคุณรัตนา ไปฉันเช้าในวันรุ่งขึ้น